ครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนำโชคได้นำวัตถุมงคลของ หลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับเป็นภาพถ่ายฉากตะวัน ปี 63 นะมา แนะนำวิธีการดูพระแท้นะครับออกจากวัดจะเป็นแบบไหนยังไง มีจุดจ่ายตังตรงไหนบ้างนะครับ นี่ครับมาดูกันอันนี้เป็นด้านหน้านะครับอันนี้เป็นด้านหลัง นี่ด้านหลังก็จะมี ยัน หน้าปักตลอด นะครับตอกไว้อันนี้จะเป็นเด้งหน้าเนาะไม่เด้งหลังนะครับ ถ้าเด้งหน้ามันจะชัดด้านหน้าแล้วก็จะมีเขี้ยวนะครับที่เป็นที่นิยมกัน คืออยากได้แบบมีเขี้ยวนะครับเนี่ยมีเขี้ยวก็คือจะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมครับ นี่คือมีเขี้ยวเนาะ ตรงที่นำโชคชี้ให้ดูนะครับนี่คือเขี้ยวที่เขาเรียกว่าเขี้ยวนะครับอยู่ตรงนี้เนาะ นี่นะ มาดูลายน้ำกันนะครับว่า ลายน้ำเนี่ยเป็นยังไงเขาถึงได้เรียกว่า ลายน้ำที่ถูกต้องนี่ลายน้ำของหลวงพ่อนะครับ มาดูที่สังฆาก่อนนะ จะต้องมีแนวเฉียงเห็นไหมครับมีแนวเฉียงแบบนี้นะครับ เฉียงแบบนี้เลย แล้วก็มาดูบริเวณหัวไหล่นะครับก็จะมี สีออกสีชมพูนะครับเนี่ย ตรงบริเวณแขนลงมานะครับมีเม็ดสีแบบนี้ นะครับ แล้วก็ บริเวณที่เป็นสีดำๆมืดๆในซอกแขนก็จะมีเม็ดสีเห็นไหมครับจุดๆๆๆตามนี้เลยนะครับเนาะ มาดูที่มือด้วยนะครับ ลายเม็ดสีที่มือ ก็เป็นแบบนี้ เห็นความชัดเจนหรือยังครับนี่เนาะ บริเวณโดยรอบก็จะมีเม็ดสีแบบนี้ให้เห็นชัดเจนเลย ตรงบริเวณที่เป็นสีดำนะครับเม็ดสีก็จะขึ้นประปรายเต็มไปหมด ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับผมเห็นไหมครับ มาดูตรงที่เป็นเขี้ยวนะครับนี่ เห็นไหมครับเขี้ยวเนาะแล้วก็บริเวณ ขอบของตัวยันนี่จะต้อง เรียบร้อยนะครับจะไม่เละเทะเห็นไหมครับสังเกตดูจะเรียบร้อยคมมากสำหรับขอบนะครับสำหรับขอบของตัวยันที่เด้งนูนขึ้นมานะครับตัวหนังสือนะครับนี่ ตัวหนังสือก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ระวังงานลอกเลียนแบบนะครับจะไม่เป็นแบบนี้ตัวหนังสือจะต้องมีสีซ้อนแบบนี้นะครับคล้ายๆ เห็นไหมครับสีเนี่ยคล้ายๆเงาแต่ไม่ใช่เงานะเป็นสีซ้อน ตัวหนังสือ นะครับจะมีทุกตัวเลยนะครับ จะมีทุกตัวหนังสือนะครับเป็นสีซ้อนแบบนี้เห็นไหมครับ จุดสำคัญเลยนะครับไปดูด้านหลังกัน ไปดูด้านหลังกันนะครับว่าด้านหลังเนี่ย สำคัญยังไงอันนี้คือส่องให้ดูตัวยันนะครับว่า ตัวยันนี้จะไม่เด้งด้านหลังเห็นไหมแต่ว่าไปเด้งด้านหน้าแทนด้านหน้าก็จะ เด้งนูนกว่าด้านหลังไม่เด้งนะฮะ ไม่เด้งขึ้นมาคือเป็นรอยจางๆนะครับ ด้านหน้าเด้งมีเขี้ยวเป็นที่นิยมนะครับจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่สมควรที่จะมาดูกันก็คือขอบของรูปภาพนะครับ ขอบของรูปภาพจะต้องมีสีเม็ดสีเห็นไหมเนี่ย เป็นรอยสีขึ้นมาตามขอบเลยนะ ตามขอบเลย นี่ เห็นไหมครับ สุดยอดเลยนะครับรายการนี้มีตามขอบไปหมดเลยนะ ของ ออกจากวัดต้องเป็นแบบนี้นะของออกจากวัดต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ นะขอบจะมีสีแบบนี้เห็นชัดเจนหมดนะครับ มีทุกองค์นะครับเนี่ยผมเห็นมีทุกองค์เลยนะ นี่นะครับ น่าสนใจนะรายการนี้เป็นที่นิยมชมชอบมากๆเลยนะครับ ต่อไปราคานี่ไม่ถูกแน่นอน ท่านใดที่เห็นดูแล้วนะครับมีความรู้เนาะก็ เอาความรู้นี้ไปหาจับพระนะครับ ท่านใดที่ยังดูไม่เป็นเนาะก็จะ สับสนว่าเอ๊ะพระแท้พระ สวยเป็นยังไงนะครับนี่คือพระแท้พระแท้จะดูเขาเรียกว่าพระแท้จะสวย <laughs> พระไม่แท้ก็คือไม่สวยแค่นั้นเองนะครับผม ทำไมถึงบอกว่า พระแท้ดูยังไงสงสัยอะไรยังไงนี่แหละครับพระที่ออกมาจากวัดก็นำมาส่องให้ดูว่าเนี่ยคือพระแท้เป็นแบบนี้นะครับ หลายคนบอกว่าดูพระแท้กับพระเก๊มันดูยังไง ก็ไปเอาพระที่ออกจากวัดนะครับมาดูแล้วก็มาจดจำ พิมพ์ทรงตำหนิต่างๆที่มีอยู่ในองค์พระ แล้วก็ จำไว้พอไปเจอของเก๊ปุ๊บไม่เหมือนกันอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าโอ้นี่ของเขาทำเลียนแบบขึ้นมานะครับเนาะ จะไม่เหมือนพระแท้แบบนี้ นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ให้กด ไลค์กดแชร์นะครับกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดแจ้งเตือนทั้งหมดเลยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับเผื่อนำโชคได้มีรายการดีๆพิเศษเอามาแนะนำนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดเนาะ สำหรับรายการนี้นำโชคก็ได้ นำนี่ก็เป็นงานเลี่ยมนะครับ เป็นงานเลี่ยมออกจากวัดโคสิตารามเลยนะได้นำเอาพระแบบ แท้ๆออกจากวัดมาให้ดูกันนะครับเนาะ จะได้ไม่หลงทางเดินผิดทางนะครับ อยากจะเตือนนะครับว่าพี่ๆเวลาหัดเล่นพระเนี่ยต้องศึกษาก่อนเนาะรายการไหนอยากจะได้พระแท้พระดีต้องศึกษาเยอะๆนะครับจะได้ไม่โดนคนอื่นเขาหลอกเอานะครับผม นะด้วยความเป็นห่วงนะครับผม สำหรับรายการนี้ก็ นำมาให้ชมนะครับเป็นขวัญตาเนาะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็น ก็สำหรับวันนี้นะครับนำโชคขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ